ผมว่าคนอย่างคุณปิยบุตรเนี่ย สมองเนี่ยคิดแต่จะ ล้มล้างหรือปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดเวลา คุณปิยบุตร คำก็มาตราหนึ่งสองสองคำก็มาตราหนึ่งหนึ่งสอง สมองไม่เคยคิดที่จะเอาไป หาแนวทางคิดวิธีที่จะพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองพัฒนาประเทศ ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขประชาชนมีรายได้สมองไม่เคยคิดที่จะไปช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคนยากคนจนเลย วันๆเนี่ยไม่คิดอะไรคิดแต่จะจาบจ้วงก้าวล่วง บิดเบือนประวัติศาสตร์และ ก้าวก่ายสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทำไมพวกเราคนไทยที่รักสถาบันที่ปกป้องสถาบันจะไม่รู้ว่าสมองคุณปิยบุตรคิดอะไรอยู่ อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับแล้วปรารถนาที่อยากจะเป็นประธานาธิบดีหรืออยากให้ประเทศเป็นสาธารณรัฐอย่างนั้นใช่ไหมนะครับนั่นก็คือหมายความว่านะครับการปกครองในแนวทางของคุณปิยบุตรนะครับก็คือการไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินดังนั้นเนี่ยอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วครับ ผมไม่อยากจะ ให้คนเหล่านี้เนี่ยได้ จาบจ้วงก้าวร่วงแล้วก็หมิ่นประมาทสถาบันและบิดเบือนประวัติศาสตร์อีกต่อไปมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งสองจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาบังคับใช้กับคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นนายปิยบุตรหรือแกนนำกลุ่มคณะราษฎรทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังจาบจ้วงนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีวันยอมหรอกครับพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ที่รักสถาบันต้องการปกป้องสถาบันเนี่ยพร้อมจะออกมารวมตัวกันนะครับเพื่อรักษาสถาบันให้คงอยู่คู่ประเทศไทยคู่แผ่นดินไทยของเราต่อไปพวกเราปรารถนาที่อยากจะให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพื่อมาดำเนินคดีกับคนเหล่านี้อย่างเคร่งครัดนะครับบุคคลธรรมดาทั่วไปเขาก็ยังมีกฎหมายคุ้มครองในเรื่องของการดูหมิ่นดูแคลนการหมิ่นประมาทเลยนะครับนี่สถาบันเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับเราจะปล่อยให้คนเหล่านี้มาดูหมิ่นดูแคลนไม่ได้เด็ดขาดครับ พวกเราปรารถนาสองอย่างก็คือว่าหนึ่ง จับคนเหล่านี้โดยนะครับเข้าเอาเข้าคุกเข้าไปอยู่ในเรือนจำให้หมดนะครับใครที่คิดกาบจับจ้วงก้าวล่วงก็ต้องถูกดำเนินคดีและเอาเข้าคุกให้หมดข้อที่สองคนเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องขับไล่ออกนอกประเทศไม่ให้มีแผ่นดินอยู่ไม่ให้ไม่ต้องอยู่อาศัยในผืนแผ่นดินไทยให้ไปอยู่ในประเทศไหนที่คุณชอบคุณศรัทธาคุณชื่นชมคุณก็ไปอยู่ประเทศนั้นครับพี่น้องประชาชนคนไทยก็พร้อมจะออกมาขับไล่คนเหล่านี้ถ้าคนเหล่านี้ไม่อยู่ในประเทศไทยประเทศไทยจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนประเทศไทยจะต้องมีความสงบสุขร่มรื่นอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อเช่นนั้นครับ